มาแล้วค่ะบับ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 สวยไหมเนี่ยอ่าอันนี้เป็นคุณครูพันนีทองเพชรเห็นไหมคะ อ่าคุณครูพันนีทองเพชรคนนี้ใส่เสื้อสีชมพูก็คุณครูรัชนีพรอ้าวหายไปแล้วแล้วก็เป็นคุณครูอะไรคะอีกท่านหนึ่ง คุณครูอะไรเอ่ย คุณครูอะไรอีกท่านหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปดูกันขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะ เอาละ หายไปหรือยังคะรู้สึกจะหายไปแล้วด้วยอ่ามาใหม่ อ่ามาแล้วค่ะติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> ขออนุญาตนะ เห็นไหมคะคุณครูสลีนาถเห็นไหมคะแล้วก็คุณครูแหม่มด้วยนะคะอยู่โรงเรียนอนุบาลอุทัยธานีสองท่านนี้นะคะ ที่อยู่ด้าน ขวามือคุณครูรัชนีพรนะคะสอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีจังหวัดอุทัยธานีนะคะแล้วอีกท่านหนึ่งที่ใส่เสื้อสีฟ้าๆยืนอีกด้านหนึ่งก็คือคุณครูพันนีทองเพชรค่ะอยู่ที่โรงเรียนบ้านตลาดบางว่าอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ให้การต้อนรับคุณครูรัชนีพรระหว่างที่คุณครูรัชนีพรไป ขยายผลในเรื่องของการศึกษาในระบบทางไกลผ่านดาวเทียมนะคะที่ผ่านมาไม่นานนี้เองนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณคุณครูทั้งสามท่านที่ได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะหวังว่าโอกาสต่อๆไป เราก็คงได้มีโอกาสพบปะนะคะแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะเอาละ สนุกสนานกันพอประมาณใช่ไหมได้รับความรู้กันในเรื่องราวของการเรียนการสอนระบบทางไกลผ่านดาวเทียมกันแล้วนะคะเด็กๆสองตาดูสองหูฟังกันเลยค่ะ เอาล่ะค่ะคณิตคิดสนุกค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสะสมคะแนนกันต่อนะคะเด็กๆน่ารักมากเลยคณิตคิดสนุกไหนลองอ่านพร้อมๆกันเลย ลบคณิตคิดสนุก อ่าเป็นการหาผลลบจำนวนที่มีตัวตั้งเป็นเลขสองหลักตัวลบเป็นเลขหลักเดียวซึ่งคุณครูได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้เป็นชั่วโมงแรกเด็กๆทำได้หรือเปล่าคะ ทำได้ไหมไหนใครทำไม่ได้เลยไหนใครทำไม่ได้ลูกยากเหลือเกินมีไหม อ้าวไม่มีนะคะส่วนใหญ่ก็จะทำได้ถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนเดี๋ยวเราไป ฝึกทักษะการหาผลลบ โดยใช้ภาพประกอบนะคะให้เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาเลยลูกเป็นการทบทวนความรู้เดิมค่ะเมื่อวานนี้คุณครูได้นำเสนอไปแล้วนะคะ ลบคณิตคิดสนุกค่ะนักเรียนปลายทางโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะแล้วก็โรงเรียนปลายทางทั่วภูมิภาคของประเทศไทยเลย เอาละ เป็นการหาผลลบที่มีตัวตั้งไม่เกินยี่สิบเราสามารถหาผลลบได้หลายๆวิธีค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยในข้อที่หนึ่งค่ะ ให้เด็กๆฝึกหาผลลบเขียนลงไปในสมุดค่ะ เป็นการทบทวนความรู้เดิมนะคะนั่นก็คือเมื่อวานนี้คุณครูได้นำเสนอไปแล้วค่ะ อ่าเร็วเลย ตั้งใจนิดหนึ่งลูกตั้งใจนิดหนึ่งทำงานของเราให้สำเร็จนะคะตอนนี้ปลายทางเขาก็กำลังแข่งขันกันโดยเฉพาะลูกศิษย์ของคุณครูพลอยนะคะคุณครูสรีนาถค่ะ คุณครูจำลองวันนี้ไปอบรมนะคะคุณครูจำลอง อบรมอีกแล้วนะคะเกี่ยวกับ ศิลปะหัตถกรรมนะคะระดับจังหวัดระดับภาค โอเคไหมโอเคไหมติ๊กตอกติ๊กตอก ใช้เวลาไม่นานลูก ข้อที่หนึ่งค่ะ เอาเลขลบเป็นอย่างไรนะคะลบทำให้น้อยลงมาค่ะเพราะฉะนั้นผลลบที่เหลือนะคะก็จะเหลือน้อยกว่าตัวตั้งนั่นก็คือสิบสามลบออกไปเสียหกค่ะ เอาเร่งมือนิดนึงข้อที่หนึ่งค่ะผ่านไหมลูกผ่านไหม ผ่านไหมคะอนุบาลเมืองอนุบาลเมืองอุทัยธานีค่ะ บ้านหนองย่าปล้องค่ะบ้านท่าปากแวง
มีฉันมี
บ้านทุ่งแพมบ้านทุ่งแพมอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ไกลนะคะแม่ฮ่องสอนเลยทีเดียวค่ะ
ตอบไว ใครจะเป็นคนตอบ
อ่าต่อไปข้อที่สองค่ะ มีอยู่สิบสองลบออกไปเสียเจ็ดค่ะผลลบที่เหลือ ให้ดูภาพให้ดูภาพว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ
มีกล้วยอยู่หนึ่งหวี หนึ่งหวีมีสิบผล แบ่งให้เพื่อนไปเจ็ดผลเหลือกี่ผลตอบหน่อย
อ่ามีกล้วยอยู่ เท่าไหร่คะ อันนี้มีส้มโออยู่สิบสองอ่าแบ่งให้เพื่อนไปเสียเจ็ด เหลือเท่าไหร่ดีนะ
มีกล้วยอยู่หนึ่งหวี หนึ่งหวีมีสิบ ให้เพื่อนไปเจ็ด เหลือกล้วยอยู่สามผล
อ้าวกล้วยอยู่สามผลแล้วส้มโอของคุณครูล่ะคะ เหลือกี่ผลเอ่ยหลังจากแบ่งให้เพื่อนไปแล้วนะคะเจ็ดผลค่ะ
มีอมยิ้มอยู่สี่อัน
เป็นไงคะเรียบร้อยไหมเราสามารถหาผลลบได้ หลายๆวิธีนะคะ
ฉันมีอมยิ้มกี่อัน คุณแม่ให้อมยิ้ม สี่อัน คุณพ่อให้อีกห้าอัน สี่บวกห้าก็เป็นเก้า เธอมีอมยิ้มสี่อัน
อ้าวข้อที่สามค่ะสิบเอ็ดลบออกไปเสียห้า
คุณพ่อให้อีกห้า ระวังระวังแมงจะกินฟัน เธอมีอมยิ้มตั้งเก้าอัน
อ้าวปลายทางวังไกลกังวลค่ะเอาสู้ๆกันหน่อยนะคะในชั่วโมงนี้สบายๆค่ะลบคณิตคิดสนุกนะคะไม่ยากเลย
มาเรามาทานขนม ทานคนละสองชิ้น สามคนคนละสองชิ้น ต้องมีขนมกี่ชิ้น ทานขนมคนละสองชิ้น สาม
เสร็จได้ยังคะลูกโอ้โหเก่งมากเลย
หนึ่งสอง
เป็นไงเอ่ย
สามหก มาเรามาทานขนม
อ้าวมาทานขนม อันนี้เป็นขนมหรือเปล่าไม่ใช่มังคุดนะคะมังคุด
สองชิ้น ต้องมีขนมหกชิ้น
อ้าวต่อไปข้อที่สี่ทันหรือเปล่าเอ่ยการหาผลลบเราสามารถหาผลลบได้นะคะอันนี้ก็เป็นการหาผลลบจากภาพนะคะ
มาเรามาซื้อขนม
ข้อที่สี่ค่ะสิบสี่ลบออกไปเสียเจ็ดนะคะ
สิบบาทได้ขนมหนึ่งชิ้น ซื้อขนม
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแครอทค่ะแครอทมีจำนวนเท่าไหร่เอ่ยฝึกนับกันเลย
ต้อง ขนมสามชิ้น
แล้วก็หาในส่วนที่เหลือนะคะ
ชิ้นละสิบบาท สิบบวกสิบเป็นยี่สิบยี่สิบบวกสิบ เป็นสามสิบ มาเรามาซื้อขนม สิบบาทได้ขนมหนึ่งชิ้น จะซื้อขนมสามชิ้น ต้องมีเงินสามสิบบาท
อ้าวมีเงินกี่บาท
มาเร็วเธอกับฉัน เอาเงินมารวมกันซื้อขนมแบ่งกันรวมให้ได้สามสิบบาท ฉันมีเงินอยู่สิบบาท ฉันก็มีเงินอยู่สิบบาท สิบบวกสิบเป็นยี่สิบฉัน เออ ฉัน ฉันไม่มีเงินสักบาท
โอเคไหมคะข้อที่ห้าโอเคไหมลูกโอเคนะปลายทางพร้อมนะคะ
แม่สองชิ้นแบ่งกันสองชิ้นก็ได้นี่นา
เด็กๆโรงเรียนวัดบางใหญ่นะคะบางปลาม้าค่ะ สิบห้าลบออกไปเสียหกนะคะโรงเรียนวัดสวนส้มนะคะวัดสวนส้มอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เด็กๆโรงเรียนวัดสวนส้มนะคะตอนนี้ฝึกหาผลลบจากภาพนะคะเป็นการทบทวนความรู้เดิมด้วย เสร็จหรือยังคะ ห้ามแอบดูของเพื่อนพยายามคิดเองลูกพยายามคิดเองให้เด็กๆหาในส่วนที่เหลือนะคะจากภาพ เหลือเท่าไหร่นั่นแหละคือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ โอเคไหมคะบ้านทุ่งคา บ้านทุ่งคา วัดสามัคคีธรรมรามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เด็กๆโรงเรียนวัดวัดกาญจนารามใช่หรือเปล่าเอ่ย นะคะอยู่ที่สุราษฎร์เช่นเดียวกันนะคะโอเคไหม ผ่านไหมคะผ่านไหมลูกผ่านไหม อ้าวผ่านแล้วต่อไปก็เป็น เป็นอะไรดีคะ เป็นเฉลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ ให้เด็กๆตรวจงานด้วยความซื่อสัตย์เขาบอกว่าความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดีนะคะ ถ้าใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้แน่นอนอ้าวข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งตอบเท่าไหร่เอ่ย ข้อที่หนึ่ง ผลลัพธ์ที่เหลือค่ะเจ็ด ใส่เครื่องหมายถูกนะคะให้คะแนนตนเองด้วย ข้อละหนึ่งร้อยคะแนนเป็นการหาผลลบจากภาพ ข้อที่สองค่ะสิบสองลบออกไปเจ็ดเหลือ ห้าโอ้โหเก่งมากเลยไม่ยากเลยใช่ไหมลูก ต่อไปข้อที่สามค่ะสิบเอ็ดลบออกไปซะห้าผลลบที่เหลือค่ะ โอ้โหแม่นมาก ข้อที่สี่สิบสี่ลบออกไปซะเจ็ดค่ะสิบสี่ลบออกไปซะเจ็ดเหลือ เหลือเจ็ดและข้อสุดท้ายค่ะ ลุ้นกันสุดตัวเลยสิบห้าลบออกไปซะหกเหลือ โอ้โหเยี่ยมมาก หมดแล้วยังคะหมดแล้วยัง หมดแล้วอ่ะหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อเด็กๆพร้อมไหมคะพร้อมแล้วค่ะอ่ะตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง เอาละอ่านตามคุณครูนะคะ การหาผลลบ จำนวนสองจำนวน ที่มีตัวตั้งเป็นเลขสองหลัก มีค่าไม่เกินยี่สิบ และตัวลบเป็นเลขหนึ่งหลัก อ้าวเก่งมากตบมือห้าครั้งตบมือห้าครั้ง ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ โอ้ไม่ดังเลยไม่พร้อมเลยตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม เก่งมากเลยนะคะเด็กๆตบมือได้พร้อมเพรียงกันอ้าวแล้วนั่งตัวตรงด้วยนะคะวันนี้เรามาฝึกหาผลลบโดยวิธีการกระจายบ้างเป็นการหาผลลบตามแนวตั้งนะคะอ้าวอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่านการหาผลลบตามแนวตั้ง การหาผลลบตามแนวตั้ง โดยวิธีกระจาย